ต้นกันที่ Forex คืออะไร Forex หรือ Foreign Exchange เรียกย่อๆว่า เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ Forex คือตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีความมั่นคงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ โดยมีปริมาณการซื้อขายมากที่สุดประมาณ ห้าพัน ล้านล้านเหรียญสหรัฐต่อวันเลย มากกว่าตลาดหุ้นทั้งโลกรวมกันซะอีกนะครับผมทำไมผมถึงกล้าพูดว่าเป็นตลาดที่ใหญ่และมั่นคงที่สุดในโลกเลยนะครับสำหรับตลาด Forex เพราะว่าตราบใดที่ยังมีสกุลเงินต่างๆนะครับในโลกนะครับ ใช้กันในแต่ละประเทศ ตลาด Forex ก็ไม่มีวันเจ๊งนะครับ เพราะว่าจะเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรากันอยู่ตลอดนั่นเองก็คือจะหมุนเวียนกันอยู่ตลอดเวลาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันไปมานะครับผม ยกตัวอย่างนะครับการทำกำไรง่ายๆในตลาด Forex กันเลยนะครับผม เช่นการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างๆ อยากจะช้อปปิ้งนะครับ ซื้อสินค้าต่างประเทศนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาด Forex นะครับ สมมุตินะครับ ผมมีเงินอยู่ สามหมื่น บาทนะครับ ผมเนี่ยต้องการที่จะเก็งกำไรในสกุลเงิน ละกันนะครับ สกุลหนึ่ง ผมเลือกเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ละกัน ซึ่งสามารถเนี่ยไปแลกเงิน ยู เอส ดอลลาร์มาได้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ เพราะว่า สมมุติว่าตอนนี้นะครับ ก็คือ สามสิบ บาทต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ละกันนะครับ แล้วทีเนี้ยผมเนี่ยไปแลกมาแล้วได้ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ ผมเนี่ยนั่งพักอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็มองจอไปนะครับ ว่าโอเคกราฟเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ค่าเงินวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงนะครับหันไปดูที่ชาร์ตอีกทีนึงที่จอมอนิเตอร์อีกทีนึงปรากฏว่าค่าเงิน ยู เอส ดี เนี่ยเกิดการแข็งค่าขึ้นนะครับ จาก สามสิบ บาทต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ กลายเป็น สามสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ละ ผมเห็นว่าค่าเงินขยับเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ผมเนี่ยจึงเอาเงิน หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ของผมน่ะเท่าเดิมนะครับ ไปแลกกลับมาเป็นเงินไทยนะครับ ปรากฏว่าผมเนี่ยไปแลกเงินที่ผมมี มาเนี่ย หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยกลับไปเป็นเงินไทย ได้กลับมาทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แสดงว่าผมเนี่ยได้เงินเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน บาทถูกไหมครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรที่เราสามารถทำได้ในตลาด Forex รูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการเก็งกำไร ในสกุลเงินนะครับผม และตลาด Forex ดียังไง การทำกำไรในตลาด Forex นะครับผม สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โดยที่ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เวลาประมาณตีสี่ไปจนถึงเช้าวันเสาร์เวลาประมาณตีสี่นะครับ ทำไมเมื่อกี้ผมถึงพูดว่าตลาด Forex เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ถูกไหมครับ แต่เมื่อกี้ผมพูดว่า เปิดวันจันทร์ตอนเช้าตีสี่ไปจนถึงวันเสาร์เช้าประมาณตีสี่เพราะว่ามันด้วยของ time zone ในแต่ละประเทศนะครับที่ไม่เท่ากันนี่ผมพูดถึงเวลาในไทยโดยประมาณนะครับผม โดยที่ตลาด Forex นะครับจะเปิดวันจันทร์เช้าประมาณตีสี่ใช่ไหมครับโดยที่ตลาดแรกจะเปิดที่ตลาดออสเตรเลียดอลลาร์นะครับและปิดตลาดที่เช้าวันเสาร์ที่ตลาดของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมและตลาด Forex ยังทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงด้วยนะครับผมอย่างเช่นยังไงนะครับยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างมาหนึ่งสกุลแล้วกันครับเป็นคู่สกุลเงินหรือคู่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์กับไทยบาทนะครับผมคู่ ยู เอส ดอลลาร์กับไทยบาทเนี่ยผมจะยกตัวอย่างการทำกำไรในขาขึ้นแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นการทำกำไรในขาขึ้นผมบอกว่าผมเปิดคำสั่ง buy นะครับผมก็คือเวลาเราทำกำไรเนี่ยมันก็จะมีสองคำสั่งให้เราเลือกนะครับเป็นคำสั่ง buy ก็คือเราทำกำไรในขาขึ้นนะครับและคำสั่ง sell ก็คือเราทำกำไรในขาลงอันนี้ผมยกตัวอย่างการทำกำไรในขาขึ้นก่อนแล้วกันนะครับผมที่เขาเรียกว่าคำสั่ง buy นะครับการทำกำไรในขาขึ้นโดยที่การทำกำไรในขาขึ้นเนี่ยคือการที่เราเนี่ยถือค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ไว้นะครับผมเมื่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งขึ้นนะครับกราฟก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับกราฟก็จะบวกขึ้นไปนะครับทำให้เราเนี่ยทำกำไรที่เราทำกำไรเนี่ยในขาขึ้นอยู่เนี่ยเราก็จะได้กำไรอ่านี่คือการทำกำไรในขาขึ้นนะครับคือคำสั่ง buy นะครับในคู่ของ ยู เอส ดอลลาร์กับไทยบาทนะครับผมและถ้าเป็นการทำกำไรในขาลงล่ะการทำกำไรในขาลงเนี่ยเราก็จะเป็นคำสั่ง sell นะครับก็เมื่อกราฟเนี่ยลงมานะครับเราก็จะได้กำไรใช่ไหมครับและมันเป็นแบบไหนนะครับเมื่อเราเปิดคำสั่ง sell ใช่ไหมครับในคู่สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์กับไทยบาทใช่ไหมครับก็คือการที่เราเนี่ยถือค่าเงินไทยบาทไว้เมื่อค่าเงินไทยบาทแข็งขึ้นนะครับกราฟจะวิ่งลงมาแล้วเราเนี่ยที่เป็นคนที่ทำกำไรในขาลงอยู่เนี่ยเรา sell ไว้อยู่นะครับเท่ากับว่าเราถือเงินบาทไว้เงินบาทแข็งกราฟลงเท่ากับว่าเราเนี่ยได้กำไรในการทำกำไรขาลงครับเป็นยังไงครับง่ายๆสำหรับการทำกำไรเกี่ยวกับ Forex นะครับผม